วันนี้เอาโจทย์หรมครนสำหรับเด็กป .6 สอบเข้าม.1 มาให้เข้าใจแบบดีฟๆเข้าใจแบบว่ารู้ว่าถ้ามันออกข้อสอบให้คำนวณทำยังไงเข้าใจจริงๆเลยเขาบอกว่าให้หาผลต่างของหรม และครน ของเลข3ตัวนี้เรามาดูว่ามันเป็นอย่างไรพี่ป๊อปจะวิเคราะห์ให้พวกเราฟังแบบดีฟๆลึกๆเลยนะครับ85 153 170แน่นอนวิธีการหาหรมครนวิธีที่แบบนิยมที่สุดก็คือการตั้งหารนะครับคราวนี้เด็กๆฟังนะ หลายคนก็ถ้าเรามี85กับ153อ่ะเลขมันจะเป็นเลขที่แบบหลายๆคนมองไม่ออก แต่ว่าถ้าสมมุติว่าหนูเห็น170เนี่ยเจ้า170เนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนเนอะมันคือ17คูณ10ถูกปะซึ่ง10มันมีองค์ประกอบของ2กับ5อยู่ แต่ว่า170เนี่ยคือโอเคแล้วมันก็มี17อยู่อีกตัวหนึ่งของ170ใช่ไหมครับคราวนี้2กับ5เนี่ย2อาหารตัวนี้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราตัดไปเลย5ก็ตัดนะครับเพราะว่าไม่ใช่เลขที่ลงท้ายด้วย5กับเลขคู่เพราะฉะนั้นเลขที่มันควรจะเป็นมันก็ควรจะเป็น17เท่านั้นเพราะว่าเลขอื่น2กับ5เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เราก็เอาแม่17ลองตั้งไปเลยนะครับถ้าหารแล้วยังไม่ลงตัวแปลว่าหรมก็คือ1ทันที ครับอ่ะ17นะครับ17 5 85ลองคูณดู7 5 3 5ทด3 5 1 5ทด3เป็น8ครับอ่ะแล้วดูนี่ สังเกตตัวนี้ต่างกัน17เมื่อกี้17 10เป็น170เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็น17 9เห็นป่ะว่าเรามององค์ประกอบหรือว่าสามารถคิดเลขได้ง่ายๆนะครับแน่นอนหรมก็จบไปละ17ครับส่วนครนล่ะครนเราจะต้องหารให้สุดอย่างเช่น5กับ10เนี่ยมันยังพอจะมีแม่5หารได้เราต้องหารด้วยครับเราก็เอาแม่5หาร5 1 5 5 2 10ครับแล้วก็ตัวที่หารไม่ได้ก็ดึงลงมาตรงๆได้9ครับเพราะฉะนั้นครนของเราก็จะกลายเป็น17คูณ5คูณ9คูณ2 17คูณ5คูณ9คูณ2แต่โจทย์ถามว่าผลต่างคือเอามาลบกันเวลาลบกันเนี่ยน้องๆมองนะน้องมองตรงนี้ดีๆพี่ป๊อปสอนอะไรให้ เอามองครนก่อนตรงเนี้ย9คูณกับ10ได้90เพราะฉะนั้นมันก็คือ17คูณด้วย90นะครับ 17 คูณด้วย 90 แน่นอนน้องๆ เขาอยากเอามาลบกันนะ มันก็คือ 17 คูณด้วย 90 แล้วลบด้วย 17 โดยปกติเลย ปกติพี่ป๊อปจะเป็น 17 คูณด้วย 90 แล้วลบด้วย 17 พี่ป๊อปจะดึงตัวร่วม 17 ออก แต่ว่าสำหรับกรณีเนี้ย พี่ป๊อปคิดว่าถ้าเราดึงตัวร่วม 17 ออก แล้วกลายเป็น 90 ลบ 1 หรือได้ 89 เนี่ย กลายเป็นเพนหรือว่าป่วยกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเราคูณตรงๆดีกว่า ก็ 0 7 9 63 ทด 6 ครับ 919 ทด 6 15 ซึ่งจริงๆมันคือเลขเดิมหนูเห็นปะ17 คูณ 9 ก็ 153 เห็นปะเลขเดิม ลบด้วย 17 เวลาลบแบบนี้นะ พี่ป๊อปจะไม่สนใจ 15 พี่ป๊อปมอง 30 ลบ 17 ได้ 13 ก็ตอบ 1513 ครับผม ก็จบ เห็นป่ะ เวลาเราทำโจทย์ เราต้อง study หรือว่าศึกษาความเข้าใจของตัวเลขด้วย คิดเลขยังไงให้ง่าย โดยปกติก็คือดึงตัวร่วมคิดทีเดียว แต่ว่ารอบนี้ 17 คูณ 90 มันง่ายกว่า แล้วมีเลขแล้วด้วยอ่ะ มันก็ทำแบบนี้เลย ก็น่าจะดีกว่านะครับ โอเค